สวัสดีวันที่ 21 ตุลาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขหวยไทย ลาวและฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ผลลัพธ์กันนะครับผมอ่ะละก่อนที่เราจะไปทำการเปรียบเทียบผลเนาะแล้วก็วิเคราะห์ในงวดต่อไปเนี่ยเรามาทำการเปรียบเทียบผลที่เราได้วิเคราะห์ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะกับตัวเลขที่มันออกไปแล้วสำหรับหวยฮานอยงวดวันนี้ก็คือวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ฝั่งซ้ายมือก็คือหวยที่ออกไปแล้วนะครับส่วนฝั่งขวามือก็คือคอนเทนต์ที่ทำลงเอาไว้นะครับเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มของงวดวันนี้
พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์ผล
เราไป
แนวโน้ม
ดูที่ตารางสรุปผลเลยดีกว่า เรามาที่ท้ายคลิปแล้วนะ เรามาดูที่รางวัลที่1นะครับ สิ่งที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้ก็คือมี2สูตรนะ แต่ละสูตรก็มี4ลำดับ มันก็คือสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านะ เราก็จะเปรียบเทียบกับสูตรสีเขียวก่อนแล้วกัน เรามาดูฝั่งซ้ายมือ รางวัลที่1ของหวยฮานอยงวดวันนี้ เลขที่ออกก็คือ 66797อ่ะเรามาเปรียบเทียบกันทีละลำดับเลย มาที่สูตรสีเขียวก่อนนะครับ 6 6 7 6 แถวนี้เนี่ย 6 ทั้งหมดเลยครับ <laughs> ถ่ายถูกทั้งหมดเลย <laughs> นะ7 9 7 9 7 7 9 7 โอเค ผมสรุปเลยว่าสูตรสีเขียวเนี่ยโดยนัยสำคัญก็คือไม่ถูก ไม่มีอะไรที่ดูดีเลยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็โดดข้ามไปเปรียบเทียบกับสูตรสีฟ้าดูต่อเลยนะครับ6 6 7 9 7 6 6โอ้ยอันนี้6อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม6อีกแล้ว7 9 7สีฟ้าก็ดูไม่ดีเนาะคือผลการเปรียบเทียบคือไม่ถูกต้องเลยนะเพราะฉะนั้นรางวัลที่1เนี่ยสิ่งตัวเลขที่เราได้ทำการวิเคราะห์มากับตัวเลขที่มันออกก็คือไม่ตรงนะครับ ต่อไปผมจะพาทุกท่านไปดูที่รางวัลพิเศษต่อเลยโอ้ยอะไรเนี่ย เรามาดูที่รางวัลพิเศษนะครับ นี่นะ รางวัลพิเศษฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ 07081 07081 เรามาเปรียบเทียบกับผลการวิเคราะห์ด้วยสูตรสีเขียวก่อนเลยแล้วกัน 07081 มี 80 นะครับ ถือว่าถูกไหม <laughs> ไม่ถูกใช่ไหม แต่ใกล้เคียงนะ เราวิเคราะห์ว่ามันควรจะออก 80 แต่มันออก 81 เลขบน 2 ตัวเนี่ย เห็นไหม2 ตัวบน นะ โอเค เรากระโดดข้ามไปต่อที่สูตรสีฟ้าดูสิ 0 7 0 8 1 0 7 โอ้ยอันนี้ 7 ถูกครับเนี่ย 7 0 8 1โอเค เราเห็นแล้วแหละ สูตรสีฟ้านี่ค่อนข้างที่จะ ผลการเปรียบเทียบไม่ตรงเลยนะ แต่ว่าสำหรับสูตรสีเขียวของรางวัลพิเศษเนี่ย จะมีตัวเนี้ย2ตัวบนนะ80 ที่ดูเฉียวๆใกล้เคียงนะครับ ก็วิเคราะห์ไว้ว่าตัวเลขมันน่าจะออก 80 แต่มันออก 81 เนาะ โอเค เราไปต่อกันที่การคำนวณผล การวิเคราะห์ผลแนวโน้มในงวดถัดไปเลยแล้วกัน ก็คือวันที่ 22 ตุลาคมนะ ผมกดรันโปรแกรมและกดเลือกที่เมนูที่ 3 เพื่อทำการวิเคราะห์ หวยฮานอยในงวดถัดไป เรามาดูที่ตารางสรุปผลกันเลย เรามาดูที่รางวัลที่ 1 ก่อนนะครับผม ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุดนะครับ ก็เรียงลำดับตามนี้เลย และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด เช่นกันนะ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษกัน ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด เช่นกันครับผม ก็เรียงลำดับตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติที่สูงที่สุด ลงมาหาน้อยที่สุด 10 อันดับครับผม